หนุ่มเบียร์พร้อมพงษ์แต่งงานใหม่ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นกระแสที่หลายคนคงจะทราบกันดีนะคะ กับกระแสนี้ค่ะสำหรับหนุ่มเบียร์พร้อมพงษ์เพิ่งจะแต่งงานกันไปค่ะ หลายคนเองกันก็ติดตามนะคะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นมีข่าวค่ะว่าขุดเรื่องลูกเมียเก่าในอดีตออกมาพูดถึงกลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาแล้วแชร์กันยับค่ะ ย้อนกลับไปในอดีตนะคะ ทางด้านของเบียร์พร้อมพงษ์เคยมีครอบครัวมาแล้ว แต่สุดท้ายแยกทางกับภรรยาและลูกๆ พร้อมกับหลังจากนั้นเจ้าตัวเองก็ตัดสินใจค่ะใช้ชีวิตกับภรรยา โดยที่ประกาศลงผ่านทาง Facebook ภาพและข้อความร่ายยาวพร้อมขอโทษหลายคนที่ไม่ชวนมาร่วมงาน ซึ่งการแต่งงานครั้งนี้สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆอย่างมาก โดยเบียร์พร้อมพงษ์เองบอกว่า หนักซ้อยกันหาบ หยาบซ้อยกันดึง ฮักแพงดูแลกันไปโดนๆ จนถึงนิรันดร์ บันทึกไว้ให้จดจำงานกินดอง 11 กรกฎาคม 2565 เบียร์กับหมิวขอขอบคุณพ่อและแม่รวมถึงญาติพี่น้อง น้องชายน้องสาวทุกคนที่มาร่วมยินดี ทางทีมงานเองก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเจ้าตัวด้วยค่ะ